อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่าเบรกเกอร์ สาม P ABS นะครับผม หรือที่เรียกกันว่าเบรกเกอร์ลอย สาม เฟสนะครับผม ก็อุปกรณ์ตัวนี้จะมีขนาด สามสิบ แอมป์ สี่สิบ แอมป์ ห้าสิบ แอมป์ แล้วก็ หกสิบสาม แล้วก็ไป ร้อย แอมป์นะครับนะครับผมจะ เลือกขนาดและ การใช้งานตามความเหมาะสมนะครับผม ก็ ด้านบนตัวอุปกรณ์นะครับก็จะมีด้านบนตัวนี้จะเป็น ไฟสามเฟสนะครับก็คือลายหนึ่งลายสองลายสามนะครับ จะผ่านวงจรนะครับผมแล้วก็ด้านล่างจะจ่ายไปยังโหลดนะครับผมด้านบนจะมาจากแหล่งจ่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเขียนตั้งไว้ว่า off นะครับ เมื่อเรา ดันมาที่ off ก็กระแสก็จะเป็นการตัดวงจรนะครับผม แล้วก็เมื่อทำการ on กระแสก็จะไหลผ่านนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้จะมีหน้าที่สำหรับตัดวงจรกระแสไฟฟ้าสามเฟสนะครับผม หรือว่าและก็นิยมนำมาเป็นตัวติดลอยนะครับ ไม่นิยมใส่ในตู้นะครับผม นอกจากว่าถ้าจะใส่ในตู้ก็คือต้องใส่ตู้กันฝนใส่สำหรับ อ่านนอกอาคารนะครับ